Good morning นะคะทุกคนกลับมาเจอกับพลอยอีกครั้งในช่อง iStyle นะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากๆเลยเนาะวันนี้เนี่ยก็ตามหัวข้อคลิปเลยค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการศึกษาต่อที่ประเทศจีนค่ะ ค่ะ ชื่อนางสาวปวีกรอ่อนน้อมนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ปี 1 คณะ Pharmaceutical Engineering ภาคภาษาจีนค่ะ มหาวิทยาลัย Zhejiang University of Technology เป็นมหาลัยที่ตั้งอยู่ในเมืองหางโจว มณฑลเจ้อเจียง ประเทศจีนค่ะ สำหรับเรื่องของทุนนะคะพลอยได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยค่ะ เป็นทุนค่าเทอมทั้งหมด 4 ปี ทุนนี้ไม่มีข้อผูกมัดนะคะ หลังจากเรียนจบไม่ต้องใช้ทุนค่ะ แต่ว่าจะมีเงื่อนไขอยู่ก็คือในแต่ละปีเนี่ยเราต้องเรียนให้ได้ GPA ไม่ต่ำกว่า 2.5 สำหรับภาคภาษาจีนนะคะ แต่ถ้าเป็นภาคภาษาอังกฤษจะต้องไม่ต่ำกว่า 3.0 ค่ะ สาเหตุที่เลือกเรียนคณะ Pharmaceutical Engineering หรือว่าวิศวกรรมเภสัชนะคะ เป็นเพราะว่าพลอยเองเป็นคนชอบเรียนวิชาเคมีอยู่แล้ว ก็เลย ลองหาคณะวิศวะที่เกี่ยวกับ ด้านเคมีดูก็มาเจออันนี้ค่ะ เป็นวิศวะเกี่ยวกับเภสัช ก็เป็นสาขาหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เป็นการรวมของคณะวิศวะกับด้านเภสัชค่ะสำหรับสาเหตุที่เลือกมหาวิทยาลัย Zhejiang University of Technology ก็คือด้วยชื่อก็บอกไปแล้วว่าเป็น of Technology เนาะก็ คงเหมาะกับการ สอนด้านวิศวกรรมค่ะพลอยก็เลยเลือกที่นี่ อีกทั้งยังตั้งอยู่ในเมืองหางโจวที่เป็นเมืองแห่งเทคโนโลยี เป็นเมืองที่มีความสะอาด แล้วก็เป็นสังคมแบบไร้เงินสดค่ะ ถ้าถามว่าต้องมีผลทดสอบทางภาษาไหม สำหรับภาคภาษาจีนแล้วควรมีผลทดสอบ HSK 4 ขึ้นไปค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นภาคภาษาอังกฤษเนี่ยก็ควรจะมี เป็นผลทดสอบทางภาษา IELTS หรือว่า TOEFL ยื่นประกอบการพิจารณาของมหาวิทยาลัยค่ะ เพราะว่ามีผลทดสอบทางภาษาไว้ก่อนก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเราในการที่มหาวิทยาลัยจะรับเราเข้าเรียนค่ะ สำหรับเอกสารที่ใช้ในการสมัครนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามีเยอะมากๆ แล้วก็ เอกสารทุกฉบับเนี่ยจะต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยก็คือเป็นพาสปอร์ตของเราแล้วก็ของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อย่างที่2เป็น ใบ transcript ที่ต้องขอจากโรงเรียนนะคะ เป็นใบที่จะโชว์ GPA เราว่าตลอดระยะเวลาที่เรียนมัธยมปลายเนี่ยได้ GPA รวมเป็นเท่าไหร่ค่ะ 3 ก็คือเป็นใบ รับรองความประพฤติจากทางโรงเรียนค่ะ 4 เป็นใบรับรองการจบการศึกษาจากทางโรงเรียนเช่นเดียวกันนะคะ 5 เป็นใบรับรองประวัติอาชญากรรมค่ะ 6 เป็น ผลการตรวจร่างกายที่ไม่นานเกิน 6 เดือนนะคะ 7 เป็น personal statement เขียนเกี่ยวกับการแนะนำตนเอง ทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้ แล้วก็เขียนเกี่ยวกับอนาคตของเราค่ะ 8 ก็คือเป็น ใบรับรองจากอาจารย์อย่างน้อย 2 ท่านค่ะ 9 เป็นใบสมัครจากทางมหาวิทยาลัยค่ะ 10 ก็คือเป็นเกียรติบัตรเพิ่มเติม 11 เป็นผลทดสอบทางภาษาค่ะ HSK IELTS หรือ TOEFL ตามแต่ ภาษาที่เราจะสมัครเข้าเรียนเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นรูปถ่ายของเรา รูปถ่ายหน้าตรงค่ะ จริงๆก็แอบเสียใจนะคะ ที่ไม่ได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในมหาวิทยาลัยตั้งแต่เทอมแรกเลย แต่ ในวิกฤตเนี่ยก็มีข้อดีก็คือเราจะได้ปรับตัวง่ายขึ้นเนาะ ถ้าเกิดว่าไปที่จีนเลยแล้วต้องปรับตัวทั้งการเรียนทั้งการใช้ชีวิตเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างยากพอสมควร การที่เราได้เรียนออนไลน์เนี่ยก็ได้เป็นการปรับตัวเรื่องของการเรียนไปก่อน แล้วก็พอได้ไปที่นู่นจริงๆเนี่ยเราก็จะได้ลดความกดดันลงได้ค่ะ พลอยรู้สึกว่าการเรียนออนไลน์ก็ไม่ได้แย่นะคะ คือ สามารถเรียนเข้าใจได้ แล้วก็ อุปสรรคจริงๆไม่ได้มีมาก ก็คือเป็นเหมือนการสื่อสารกับอาจารย์ค่ะ ถ้าเราจะติดต่ออาจารย์เนี่ยเราไม่สามารถไปถามอาจารย์ได้แบบตัวต่อตัว แต่ว่าเราต้องทัก WeChat ไปหาอาจารย์ แล้วก็รออาจารย์ว่างอาจารย์ถึงจะมาตอบเราแบบนี้ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งคือเรื่องของเวลา time zone ที่ไม่ตรงกันค่ะ เวลาที่ประเทศจีนเนี่ยจะไวกว่าเราไปชั่วโมงหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้ามีสอบตอน 8 โมงของเวลาที่ปักกิ่งเนี่ย ที่ไทยก็คือ 7 โมงเช้าอยู่เลย ซึ่งมันเช้ามากๆ แต่กับประเทศอื่นเนี่ยก็จะยิ่ง เวลาไม่ตรงกันคลาดเคลื่อนมากกว่านี้ไปอีก มาต่อกันที่แอปพลิเคชันที่ใช้เรียนนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยพลอยจะใช้ทั้งหมด 4 แอปได้แก่ WeChat Superstar DingTalk แล้วก็ จ้ายเจ้อเฉวยค่ะ เป็นแอปจากจีนทั้งหมดเลยนะคะ แต่ละวิชาเนี่ยอาจารย์ก็จะมีการสอนที่แตกต่างกันไปค่ะ บางวิชาก็จะ อัดคลิปในห้องเรียนแล้วก็มาให้นักเรียนออนไลน์เนี่ยเรียนทีหลัง บางวิชาก็จะเป็นการไลฟ์สดเลย แล้วก็ให้เราเข้าไปดูค่ะ บางวิชาก็จะเป็นการวิดีโอคอลให้เราสามารถโต้ตอบกับอาจารย์ได้ในทันทีเลย แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสามารถเข้าใจเนื้อหาได้เกือบทั้งหมดค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นปีหนึ่งที่ยังเนื้อหาง่ายๆอยู่ก็เลยง่ายต่อการเข้าใจค่ะ ส่วน บางวิชาเนี่ยก็จะมีการทบทวนให้ก่อนสอบด้วยค่ะ สำหรับพลอยที่เป็นนักศึกษาต่างชาติแต่ว่าเรียนภาคภาษาจีนเนี่ยนะคะ จะมีบางวิชาที่อาจารย์จะจัดให้ไปเรียนกับภาคภาษาอังกฤษอยู่ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นการช่วยให้เราปรับตัวได้ง่ายขึ้น เพราะถ้าเรียนเป็นภาคภาษาจีนหมดเลยเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากสำหรับการปรับตัวในเทอมแรกนะคะ ก็ ในบางวิชาเนี่ยถ้าเรียนเป็นภาษาจีนในสไลด์จะมีภาษาอังกฤษประกอบด้วยค่ะทำให้เราง่ายต่อการเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในตอนสอบของวิชาที่สอนเป็นภาษาจีนเนี่ย ก็จะอนุโลมให้เขียนคำตอบเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษก็ได้ตามที่เราถนัดเลยค่ะ มีเพื่อนต่างชาติเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาจากหลายเชื้อชาติมากๆเลย เช่น เวียดนาม รัสเซีย ออสเตรเลีย คาซัคสถาน ปากีสถาน บังกลาเทศ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ได้รู้จักกับ เพื่อนๆจากหลายๆประเทศทั่วโลกเลยค่ะ เรียนยากไหม ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ เนื้อหาส่วนใหญ่คล้ายๆม.ปลายเลย อาจจะด้วยความที่ว่าเป็นปีหนึ่งแล้วก็เทอมหนึ่งด้วย ก็เลยคล้ายๆกันเรียนทบทวนของม.ปลายมากกว่า ถ้าภาษาเราคล่องแล้วเนี่ย เรื่องเนื้อหาเนี่ยจะไม่ได้ยากเลยค่ะ ส่วนเรื่อง culture shock ตอนนี้ยังไม่ได้เจอมากขนาดนั้น แต่ว่ามีเรื่องที่น่าตกใจก็คือ ตารางเรียนตอนออกมาแรกๆเนี่ย คือเป็นตารางเรียนปกติที่เรียนจนถึง3 ทุ่มตามเวลาที่จีนนะคะ ซึ่งตกใจมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญยังมีสอบจนถึง3 ทุ่มด้วย บางวิชาก็สอบแบบว่า6:30ถึง2 ทุ่มครึ่งแบบนี้ค่ะ เป็นเรื่องปกติของเขาเลย แล้วก็ มีเรื่องหนึ่งที่ประทับใจมากๆก็คืออาจารย์ที่จีนเนี่ยจะ ตรงเวลามากๆ เข้าสอนตรงเวลาเลิกสอนตรงเวลา ถ้า คาบไหนที่ เลิกช้าหรือว่าเลิกเลทไปบ้างเล็กน้อยเนี่ยเขาจะมีการชดเชยให้อีกคาบหนึ่งก็คือจะปล่อยเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็การนัด make up การสอนเพิ่มหรือว่าสอนไม่ทันเนี่ยแทบจะไม่เกิดขึ้นกับอาจารย์ที่ประเทศจีนเลยค่ะ ถือว่ามีการ manage เวลาดีมากๆเลยค่ะ ได้ติดต่อกับเพื่อนๆอยู่ตลอดเลยค่ะ แล้วก็ได้ติดต่อกันอยู่บ่อยๆเลย ก็มีการ ได้ทักไปถามกันปรึกษา เรื่องเรียนบ้าง ถามเรื่องเมื่อไหร่จะได้กลับไปที่จีนบ้าง บางคนก็ถามว่าพลอยแบบพูดภาษาจีนได้ไหม เขาก็อยากฝึกพูดภาษาจีนกับพลอยอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆ friendly น่ารักมากๆเลยค่ะ ช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ ช่วยทั้งติดต่อกับทางมหาวิทยาลัยให้คำปรึกษาทุกๆอย่างเลย ปรึกษาในเรื่องของการเตรียมเอกสาร เพราะว่าเอกสารเนี่ยเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเราต้อง พลอยก็ได้ไปปรึกษากับพี่ๆเอเจนซี่อยู่บ่อยๆเลยนะคะ คือตอนแรกเนี่ยพลอยลองพยายามสมัครด้วยตัวเองแล้ว แต่ว่าพลอยรู้สึกว่าเราจะไม่มั่นใจว่าเราส่งเอกสารไปถึงมหาลัยจริงๆไหม หรือว่าทางมหาลัยเนี่ยได้รับเอกสารของเราหรือยัง เพราะฉะนั้นการสมัครผ่านทางเอเจนซี่เนี่ยก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่า เอกสารที่เราสมัครไปเนี่ยถึงมหาวิทยาลัยจริงๆแล้ว แล้วก็ พี่ๆเขาก็คอยอัปเดตให้ตลอดเลยค่ะว่า ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วทางมหาวิทยาลัยกำลังพิจารณาทุนให้เราอยู่ หรือว่า เป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ไปที่จีนนะคะ แต่ว่า มีการพี่เขาก็ทักมาถามว่าเรียนเป็นยังไงบ้าง เรียนหนักไหม สอบยากไหม อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ยังให้คำปรึกษาได้ตลอด แล้วก็ ถ้าไปที่จีนเห็นว่าจะมีการ ดูแล เกี่ยวกับการหาที่พักช่วย เกี่ยวกับการรายงานตัว แล้วก็ดูแลตลอดระยะเวลาที่เรียนอยู่ที่นู่นเลยค่ะ รู้สึกว่าช่วยได้เยอะมากๆเลย แล้วก็ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับน้องๆที่สนใจนะคะ อยากแนะนำให้ ช่วงนี้เนี่ยก็เตรียมเรื่องภาษาไปก่อนเลยนะคะ ยิ่งถ้าเราได้ภาษาจีนเนี่ยก็จะยิ่งได้เปรียบนะ เพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่เนี่ยภาษาอังกฤษแทบจะเป็นศูนย์เลยค่ะ แทบจะไม่ใช้ภาษาอังกฤษกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นการใช้ชีวิตสังคมภายนอกเนี่ย ถ้าได้ภาษาจีนจะถือว่าเป็นเรื่องที่ได้เปรียบมากๆเลย แล้วก็เตรียมพวกผลระดับทางภาษาไว้ให้ดีก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้มหาวิทยาลัยรับเราเข้าศึกษามากขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็จะให้ เตรียมเอกสารต่างๆให้พร้อมเนาะจากที่พลอยบอกไปคือเอกสารมีเยอะมากๆแล้วแต่ละอย่างต้องใช้เวลาในการเตรียมมากๆเลยค่ะเช่นใบรับรองประวัติอาชญากรรมเนี่ยก็ต้องส่งไปขอที่กรุงเทพเท่านั้นไม่สามารถขอที่จังหวัดอื่นๆได้ค่ะ ก็ต้องใช้เวลาอีกทั้งยังเป็น พวกเอกสารจากที่เราต้องขอจากทางโรงเรียนเดี๋ยวโรงเรียนจะหยุดโรงเรียน อาจจะใช้เวลาในการเตรียมเอกสารให้เราค่อนข้างนานนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้เตรียมให้พร้อมก่อนที่จะสมัครนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวประสบการณ์การไปเรียนต่อที่จีนหรือว่าการเรียนออนไลน์นั่นเองนะคะก็ เป็นยังไงกันบ้างคะถ้าหากว่ามีคำถามเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะหรือว่าจะ สอบถามผ่านช่องทางการติดต่ออื่นๆก็ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย